คลิปนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรเรียกผู้ปกครองมานั่งรับชม โปรดใช้วิจารณญาณในการนั่งดูด้วยนะครับ
กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียซามู VIP นะครับผม อยู่กับค่าย SANDVIP นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกมราชวงศ์โอเปร่านะครับ เรามาอยู่กับทุน สามพัน บาทนะครับ เราจะมาซื้อ free spin กันที่ สามพัน บาทนะครับ เราจะมาดูกันว่าเราจะได้กำไรกันเท่าไหร่ ไป เรามาอยู่กันที่ แปด free spin นะครับ มา ทุน สามพัน อยากแตกหมื่นนะครับผม มาแล้วครับธงแดงที่เราตามหา
两倍，
อื้อหือเต็มจอไปสิครับ
四倍，六倍，
เราก็แตกไปกันที่เจ็ดร้อยเก้าร้อยยี่สิบนะครับผม มาเรามาตามหาธงฟ้ากับธงแดงกันดีกว่า อื้อหือธงฟ้าที่เราคู่ควรมาแล้วครับผม
两倍，
ธงฟ้ามาอีกแล้วทุกคน
四倍，
ยาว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 ธงฟ้าที่เราคู่ควร
六倍，两倍，
อื้อหือ
四倍，
กับทุน สามพัน บาทนะครับ
六倍，
แล้วก็แตกอีก เก้าร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับผมธงแดงเขาว่าแรงฤทธิ์มาแล้วครับผม
两倍，
อื้อหือ
四倍，六倍，
จัดไปดีครับ สี่พันสองร้อยแปดสิบ แล้วครับทุกคน
倍，
กำไรล้วนๆแล้วครับ
十倍，
อันนี้แล้วก็บวกไปกันที่ สองพันสองร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับ ตอนนี้กำไรล้วนๆแล้วครับทุกคน ตาท้าย อืม แล้วก็บวกมา หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ขอบพระคุณที่รับชมครับ